อันนี้ค่ะผมจะมาแนะนำต้นสาคูมาจากพัทลุงวิธีทำง่ายมากเลยนั่นก็คือ ใช้ น้ำมะพร้าวแล้วก็ ใช้เม็ดสาคูแล้วก็ใช้เม็ดข้าวโพดแล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิ
ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยสุดๆไปเลย
อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองตักใส่ถ้วยให้ดูนะครับ ตัก
อ่ะหนูกินด้วยเหรอ
ไม่ตัดให้ป๊าป๊ากิน ตัก ตักยังไงครับ นี่ตักก่อน
หนักตรงนี้
ตักอันนี้เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปในถ้วยเลยครับ อืม
สองโอ้
อ่า
ลมแรงลมแรง
อ่า ตักไปเยอะๆเลยป๊าป๊ากิน ตักดีๆครับ เดี๋ยวอืม
กระโด
อืม อืม เห็นไหมครับ น่ากินไหม
อัปปะตะพูว่าอีนี่นอน
อี ไหนดูซิตักไปเยอะยัง
ลุยสตัง มีก็มีกระโป
อ่า
อันน่าจะปฏิฟังในวันน้องวิ่งเข้าต่อ
มา อืม อ่า ทำให้มันสวยๆ อ่ะ ได้แล้วครับ พอแล้วครับ
นิดนึงขอนิดนึง
นี่พอแล้วครับ วิธีการ อืม อืม ตามด้วยน้ำกะทิ อืม อืม ราดน้ำกะทินิดหน่อย อ่ะ น้ำกะทิ2ช้อน อ่ะ ราดไป2ช้อนครับ
ที่สองช้อน
อืม อืม
นี่เมื่อเหมือนเคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ขนมแสนอร่อย
ขอตรงนี้นิดนึง
อ่ะ ได้ครับ ใส่นิดเดียวพอครับ พอแล้วครับ
นี่
พอแล้วครับ
แล้วก็ลงไป
อ่าครับ ไหนเอามาให้ดูหน่อยสิ
น่าอร่อยนะก็ลองไปทำเองด้วย
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย